เคล็ดลับของการประสบความสำเร็จคืออะไร หากมีคนมาถามคุณแบบนี้ หรือว่าตัวคุณเองก็ยังมีความสงสัยแบบนี้อยู่ อยากให้ฟังเรื่องเล่านี้ค่ะ โสเครติสเป็นนักปราชญ์คนสำคัญในยุคสมัยที่กรีกเรืองอำนาจเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อน แม้ว่าโสเครติสจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ ชอบแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่ายับย่น แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาและก็ผู้คนมากมายเฝ้าคอยติดตาม แม้กระทั่งเพลโต ยอดนักปรัชญาชาวกรีก ก็ยังต้องเงี่ยหูฟังว่าวันนี้โสเครติสจะพูด หรือว่าสนทนากับผู้อื่นด้วยถ้อยความอย่างไร เพราะว่าวิธีการนำเสนอมุมมองของโสเครติสนั้นแปลกกว่าผู้ใด อย่างเช่นว่า เขามักจะใช้วิธีการสนทนาด้วยเรื่องธรรมดาธรรมดาเล็กๆน้อยๆทั่วไป แต่มักจะซ่อนเร้นความหมายที่ลึกซึ้งเอาไว้ในการซักถามด้วยเหตุผลของเขาเสมอ มีครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งถามโสเครติสว่า เคล็ดลับของการประสบความสำเร็จคืออะไร โสเครติสก็ไม่ตอบ แต่กลับนัดหมายให้ชายหนุ่มผู้นั้น ไปพบเขาที่ริมแม่น้ำในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อทั้งคู่ได้เจอกัน โสเครติสก็ได้กล่าวเพียงสั้นๆ ว่าให้ชายหนุ่มคนนั้นได้เดินลงไปในแม่น้ำกับเขา พอถึงกลางแม่น้ำที่มีระดับน้ำปริ่มถึงคอ จู่ๆ โสเครติสก็จับชายหนุ่มคนนั้นกดน้ำโดยที่เขาก็ไม่ทันระวังตัว ด้วยความตกใจก็ทำให้ชายหนุ่มคนนั้นน่ะพยายามดิ้นรนอย่างสุดแรงเกิด แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นเอื้อมมือของโสเครติสไปได้ โสเครติสปล่อยให้เจ้าหนุ่มตะเกียกตะกายดิ้นรน จนน้ำกระจายอยู่พักใหญ่ เขาจึงค่อยคลายมือที่เค้นคอเจ้าหมอนั่นอยู่ สิ่งแรกที่ชายหนุ่มคนนั้นทำก็คือ เด้งตัวขึ้นมาเหนือน้ำทันที เพื่อสูดเอาอากาศเข้าปอดเฮือกใหญ่ แล้วก็พูดว่า ท่านทำบ้าอะไรนะ ข้าเกือบจมน้ำตายแล้ว โสเครติสก็ถามชายหนุ่มกลับไปว่า เมื่อครู่นี้เจ้าต้องการอะไรมากที่สุด ชายหนุ่มก็ตอบ อากาศ อากาศน่ะสิ แล้วเจ้าทำอย่างไรเมื่อเจ้าต้องการมัน โสเครติสถามต่อ ชายหนุ่มก็เหนื่อยหอบ พร้อมทั้งโมโหแล้วก็ตอบไปว่า ถ้าไม่ใช่เพราะข้าดิ้นรนสุดชีวิต ข้าก็คงจะไม่ได้มายืนสนทนาอยู่กับท่านอย่างนี้หรอกน่า โสเครติสพยักหน้าก่อนกล่าวต่อไปว่า ตอนนี้เจ้าก็รู้คำตอบของสิ่งที่เจ้าถามแล้วนะสิ เมื่อเจ้าต้องการอะไรสักอย่าง เจ้าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา มันไม่มีเคล็ดลับอะไรอย่างอื่นหรอก หากคุณกำลังถามหาเคล็ดลับความสำเร็จ เช่นเดียวกับชายหนุ่มผู้นี้ นี่ก็คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในตัวของมันเอง บทความนี้นะคะเป็นบทหนึ่งที่นำมาจากหนังสือ Dare to Win กล้าพอไหมเป็นนายตัวเองที่เขียนโดยคุณเมธพิชยพล ดิ้นให้สุดชีวิตเพื่อพิชิตความสำเร็จ สำหรับวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า